กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับ บังแดดก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ เช้านี้นะครับแท็กซี่ไทยอยู่แถว หทัยราษฎร์อีกแล้วนะครับ พอดีว่า ถ้าท่านได้ดูคลิปจันทบุรีนะครับ ช่วงเดือนก่อนนะครับ คือน้องน้องที่เรียกใช้แท็กซี่ ถ้าจะบอกว่าเป็นผู้โดยสารประจำก็ได้นะครับ ก็คือมารออยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือว่า ไปจันทบุรีอีกแล้วนะครับ จันทบุรีไปกลับนะครับ ไปกลับอีกแล้ววันนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายวิวบรรยากาศให้ท่านได้ดูนะท่านนะ เพราะว่า ขากล้องผมมันแตกอีกแล้วนะครับ <laughs> มันแตกอีกแล้ว แต่ว่าพูดแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราขับไปเนี่ยไปตกหลุมอะไรเนี่ยมันหักลงเลยมันตกลงเลยนะครับ แต่ถ้าวางในลักษณะแบบนี้พอได้นะครับ ผมก็เลยว่า พูดคุยกับท่านเนี่ยมัน8 โมงแล้วตอนเนี้ยเพราะว่านัดกัน8 โมงนะครับ ก็รอน้องเขาแล้วก็มาขึ้นรถ แล้วก็จะเอาวิวสุดท้ายก็คือเป็นการ ส่งน้องเขาที่จันทบุรีแล้วราคาเท่าไหร่ราคาเนี่ย ผมจะ rate ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ให้ตกอยู่จะไม่ให้ต่ำอยู่4,000นะครับ เพราะว่ายังไงเพราะว่าเราคุยกันเนี่ยออกจากนี่8 โมงแล้วก็กลับมาส่งก็คือ8 โมงก็คือ ถ้าเหมาทั้งวันเนี่ย12 ชั่วโมง ถ้าเหมาขาเดียว2,500จันทบุรีนะท่านนะแต่ถ้าไปกลับมันก็อยู่5,000นะใช่ไหมล่ะท่าน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรารออีกนะครับ รอก็คือว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยต้องออกจากจันทบุรีน้องก็จะออกจากนู่นทุ่มหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่ผมมาส่งน้องเขาเนี่ยมันจะมาถึงนี่ประมาณ แล้วแต่รถติดนะถ้ารถติดก็5 ทุ่ม ถ้ารถไม่ติดมากเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ4 ทุ่มครึ่งนั่นก็หมายความว่าเรารอเนี่ยประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงนะท่านนะ ก็คือว่ามันจะเลยเวลากันเนี่ย เดินมาแล้วนะครับ มันจะเลยเวลากันเนี่ยประมาณ4-5 ชั่วโมงนะครับฉะนั้นแล้วราคาเนี่ยมันจะ rate ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวคุยกับท่านแล้วก็ไปส่งเอาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องเขาเดินมาแล้วข้างหลังนะครับ น่าจะใช่นะเนี่ย สวัสดีครับ มารอนานยังหรือผมมารอน้อง
ผมเพิ่งมา
ลงแล้วนะครับ น้องเดินไปนู่นแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นอำเภอมะขามนะท่านนะ อำเภอมะขามนะครับ น้องเขาจะเลี้ยวเข้าซอยนี่แหละนะครับ เราเข้าไปไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องหารอแถวนี้แหละนะครับ ที่เดิมนะครับอำเภอมะขาม เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับกล้องหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้คุยกล้องหลังอยู่นะครับ <laughs> เนี่ยท่าน อันนี้หักนะครับ ใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวตอกแตกตอกแตกอยู่เนี่ย ตั้งไม่ได้นะครับ แต่วางนะวางได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ท่าน อ่ะนะครับ เรามาคุยกันนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ จอดอยู่แถวนี้ก็เคยที่มาจอดนอนนั่นแหละครับ ครั้งก่อนนั่นแหละครับ ก็คือเดือนก่อนนะโอ้เดือนก่อนนี่รถติดเพราะว่าเดือนก่อนนี่มันเป็นวันหยุดยาวนะครับ ช่วงนั้นนะติดนะครับไปส่งน้องเขาตอนนั้นนะ ถึง ถึงรามอินทราถึงหทัยราษฎร์ที่บ้านเขานะ5 ทุ่มนะครับโอ้โหหนักเลยนะครับ เราวิ่งออกจากเมื่อเช้านะครับ ออกจากเมื่อเช้าเนี่ย ตรงหทัยราษฎร์นะครับ8 โมงนะครับ ก็วิ่งออกมอเตอร์เวย์ทับช้างแล้วก็มาออก บ้านบึงนะครับ ใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ3 ชั่วโมงครึ่งนะ วิ่งก็ความเร็วก็คือ100 120 103จังหวะแซงนะครับ ในเกณฑ์นี้นะครับ วิ่งปกตินะท่านนะ แต่ถ้าเป็นระยองเนี่ย แถวแกลงเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า แต่ระยองธรรมดาเนี่ยก็อยู่ประมาณ2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ไม่ถึง3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า จากอำเภอแกลงมา เอาง่ายๆจากระยองมาจันทบุรีเนี่ยประมาณ70กว่ากิโลนะครับ70กว่ากิโลนะครับ ก็คือจากจันทร์แล้วมาส่งที่อำเภอมะขามเนี่ยส่งน้องเขาเนี่ยก็ประมาณ10กิโลนะครับ10กิโลนะครับ ก็เรามาคุยกันเลยว่า เที่ยวเนี้ย ผมได้ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ละเที่ยวเนี่ยน้องเขาจะให้ทิปไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเที่ยวเนี่ยให้ทิปไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือเที่ยวนี้นะครับเนี่ย เที่ยวก่อนนี่4,300เที่ยวนี้นะครับ ผมคำนวณว่า เวลาเพราะเวลาเนี่ยการเหมาเนี่ยจะใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นในนอกหรือต่างจังหวัด แต่ถ้ามันเลยเวลา 12 ชั่วโมงเนี่ย เราจะคิดกับผู้โดยสารเนี่ย เอาจริง ๆ เลยนะ150 บาทนะครับ100ถึง150 บาท ชั่วโมงละ100ก็ได้ แต่คือชั่วโมงละ100เนี่ยมันนานแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นชั่วโมงละ150 บาทนะท่านนะสำหรับแท็กซี่นะครับ ที่ผม เคยขับมานะครับรอชั่วโมงละ100ถ้าเลยตัวเมืองก็เป็นกิโลละ10 บาทนะครับ กิโลละ10 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นกิโลละ15 บาทนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ คือเราออกจากนู่นนะ8 โมงเช้านะครับ ถ้าเป็นราคาเหมาละรายวันนะครับ ก็คือ2 ทุ่มเนี่ยต้องถึงตรงถึงรามอินทรานะครับ แต่ว่าเผอิญว่าน้องเขาเนี่ย จะออกจากเนี่ยทุ่มหนึ่งนะครับ เราก็ต้องไปถึงที่นู่นนะประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่ม1 7 8 9 10 11 4 ชั่วโมงอย่างเงี้ย4 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะท่านนะเอาราคาเหมาไปราคาเหมาจริงๆนะผมจะพูดราคาเหมาจริง ๆ ทีนี้ว่า มาจันทบุรีเนี่ยราคาขาเดียวเท่าไหร่ราคาขาเดียวเนี่ยก็คือ2,500 บาท 2,500 บาท ถ้าไปกลับเป็นเท่าไหร่ <coughs> ถ้าไปกลับก็จะเป็น5,000นะท่าน ถ้าไปกลับมันก็จะเป็น5,000นี่คือ12ชั่วโมงนะท่านนะรอได้อาจจะ1ชั่วโมงอย่างนี้ก็คือไม่ว่ากันนะครับ อาจจะเป็น13ชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันก็คือให้เครดิตลูกค้านะครับ ก็คือในลักษณะของ ผมมาส่งน้องเขาเนี่ย ก็จะ late ไปประมาณ4ชั่วโมงใช่ไหมล่ะท่าน17ขึ้นรถทุ่มหนึ่งตรงนี้นะ ก็ไปถึงนู่นประมาณ2 7 8 9 10 11ประมาณ4ชั่วโมงเพราะว่ากลางคืนเนี่ยขากลับเนี่ยเราใช้ความเร็วไม่ได้อยู่แล้วนะครับรถมันติดอยู่แล้วนะครับต้องคิดไปเลย4ชั่วโมงนะครับก็ค่าไล่เป็นเงินก็400กว่าบาท500ใช่ไหมล่ะท่าน500นะครับ500แล้วก็มาบวกอีก 5,000 เป็น 5,500 ใช่ไหม 5,500 นะครับนี่คือราคาเต็มนะครับราคาจันทบุรีแล้วก็ยังไม่ได้ลดยังไม่ได้หักอะไรนี่คือคิดคำนวณคร่าวๆให้ท่านได้ฟังว่ามันคือราคานี้นะครับ แล้วผมมาราคาเท่าไหร่ทีนี้เที่ยวนี้นะครับ เที่ยวนี้เนี่ยผมก็ขอน้องเขาเนี่ย รวมทั้งสิ้นนะ ค่าทางด่วนผมจ่ายเองนะท่านนะไปกลับนะครับค่าทางด่วนผมจ่ายเองไปกลับทางด่วนเท่าไหร่ทางด่วน30 30ไป30 30 30 30 55 55เป็น170 บาทนะครับไปกลับนะครับค่าทางด่วนนะ170 บาทเราจ่ายเองนะครับ ผมก็ขอน้องเขาเป็นรวมทั้งสิ้นนะครับ ขอเป็น 4,300 นะครับเพราะว่ามันจะไล่ยากนิดนึงเพราะเมื่อวานโอนมา 1,600 เรามาขอเขาเมื่อเช้าในค่าทางด่วน500 บาทเพราะว่าเราไม่มีเงินสด น้องก็ให้มาอีกเมื่อกี้นี้ ลืมแล้ว ให้มาอีก 2,000 2 4 6 7ให้มาอีก 2,700 นะครับ1 2 3 4 5 7ให้มาอีก 2,700 2,700 2,700 บวก500เป็น ไอ้ 2,700 เดี๋ยวนะครับให้ผม ไล่นิดนึงนะครับสมองไม่จูนอีกแล้วนะครับ 2,700 นะครับ 2,700 เมื่อวาน 1,600 3,000 3,000 4,300 4,300 5อีกให้มาอีก500โอ้ทำไมมันเยอะจังวะ500 4,300เป็น 4,800 บาทนะครับเป็น 4,800 บาทนะครับ500 1,600 2,800นะครับ 2,700 นะครับ เป็น 4,800 บาทนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับจากผมขอน้องเขาเนี่ย แค่ราคา 4,300 บาทนะครับ น้องก็ให้มา 4,800 บาทนะครับก็ให้ทิปนะครับโอ้ก็ขอบคุณมากนะคือรับน้องเขามาเนี่ยรอบนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับเขาจะมาทุกๆเดือนนะครับ แต่ว่าจะมาเป็นวันเสาร์ทุกวันเสาร์นะครับก็คือมาธุระของเขานั่นแหละเราก็ไม่อยากไปยุ่งนะครับเรื่องของเขานะครับเราก็คือเป็นผู้ ขับรถรับส่งผู้โดยสารเท่านั้นนะครับก็คือเที่ยวนี้น้องให้เยอะกว่า2เที่ยวที่ผ่านมานะครับเที่ยวก่อนนู้นก็ 4,000 4,300 แล้วก็เป็น 4,800 นะครับจากผมขอ 4,300 นะท่านนะ ก็ มีผู้โดยสารแล้วก็มีผคล FC นะครับมันแน่นอนนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลสำหรับคลิปก่อนๆว่าทำไมท่านพอสำหรับเอาพอรอก่อนนะทำไมท่าน ไปส่งผู้โดยสารถูกจังถูกจังแล้วท่านจะเหลือไหมนะครับจริงมันก็ไม่เหลือหรอกท่านผมก็พอได้ใช้อย่างนี้แหละครับผมก็ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะไปเอาราคาเต็มๆอย่างนั้นน่ะ มันหายากนะครับ ผู้โดยสารเขาก็อยากได้ราคาถูกๆนะครับ แล้วทีนี้ผู้โดยสารทำไมเขาบอกว่า เราไปราคาแพงจังหรือก็เคยมีอย่างนี้ไงครับ มันก็เลยสับสนกันว่า พอขอรออย่างเราเราก็บอกว่าไปราคาถูก ผู้โดยสารก็อยากไปราคา ถูกๆอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณว่า อยากได้ราคานั้นราคานี้นะครับสำหรับผู้โดยสารผมแน่นอนนะครับ ผู้โดยสารอยากไปราคาถูก พอข้อรออยากไปราคาแพงเอาง่ายๆนะครับ ผมก็เลยเข้าใจว่าผมเข้าใจทุกอย่างนั่นแหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับFC พครที่คอยเตือนนะครับ ว่าเราไปราคานั้นราคานี้นะครับ มันอย่าไปคิดเรื่องคำว่าเสียราคานะครับ เอาทิ้งไว้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไม่มีเงินนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ผมก็นั่นแหละครับ ท่านมีท่านไม่มีท่านคอมเมนต์มาสอบถาม ผมก็ตอบท่านได้นะครับ ท่านไปไม่ไปผมก็ไม่เคยว่านะครับ ไม่รังเกียจแล้วก็ไม่คิดเลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาแนะนำราคานะครับสำหรับราคาจันทบุรีอ่ะ มันราคา 2,500 นะท่านนะขาเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนลดอ่ะ ผมลดให้อยู่แล้วแหละนะครับ ว่าจะลดให้เท่าไหร่หรือท่านจะไปกี่โมงกลับกี่โมงเนี่ย เราต้องมาคุยกันไม่ใช่ว่าไปแล้วเนี่ย พอมาแล้วเนี่ย แล้วตกลงกันเวลากันอย่างเงี้ย มันเลยเวลากันอย่างเงี้ย ราคาเงินราคาอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนไปหมดนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องคุยกันให้ มีข้อมูลรายละเอียดนะครับ ให้ข้อมูลผมมาแล้วผมจะคำนวณระยะทางแล้วก็คำนวณจำนวนเงินให้ ไอ้ลดค่าโดยสารผมลดให้แน่นอนนะครับ ก็ตามนั้น ส่วนเงินส่วนหนึ่งนะครับ ผมมาตรงนี้นะ ผมเห็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนจันทบุรีเนี่ยผมเห็นขายอยู่ในกรุงเทพนะครับ ที่ผมรับส่งผู้โดยสารนะ มันจะประมาณกิโลละ140ถึง150หรือ160บาทแล้วแต่เจ้านะครับ แต่ว่าผมวิ่งมาส่งผู้โดยสารในตัวเมืองเนี่ย มันจะเป็นกิโลละ80บาท ถ้ากิโลละ80บาทเนี่ยน่าจะเป็นทุเรียนสุกนะท่านนะ แต่ถ้าทุเรียนปกติหามๆเนี่ยกิโลละ100ถึง110บาทนะท่านนะ ผมก็เลยว่าผมได้ทิปตรงเนี้ย ผมคิดถึงพ่อนะครับ ถึงแม่นะครับพ่อแม่ผมชอบกินทุเรียนนะครับ จริงๆแล้วก็กะว่าจะเอาคนละลูกนะครับ ผมมาคำนวณแล้วว่า ถ้าเกิดเราซื้อไปเยอะ กลัวค่างวดมันไม่พอนะครับ เพราะว่าค่างวดเนี่ยถ้ามันเลทมันเลื่อนไปแล้วเนี่ยรายได้ถ้าผมไม่ได้ไปต่างจังหวัดเนี่ยเราไปวิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กในกรุงเทพผมคำนวณไว้หมดแล้วว่ายังไงค่างวดมันก็ไม่พอ และเพิ่นว่าเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ก็คือให้พ่อกินเถอะนะครับตราบใดท่านที่ยังแข็งแรงอยู่ท่านที่ชอบอะไรอ่ะ สำหรับผมนะพ่อแม่เนี่ยผมอยากหาให้กินหมดนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้แกก็ให้ทุกอย่างให้ลูกให้จนไม่มีนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมอยากให้พ่อให้แม่นะครับ ถึงเราจะไม่กินแต่ ได้พ่อแม่ได้กินได้อิ่ม ผมก็มีความสุขนะครับ ผมเคยพูดว่าครอบครัวผมเรื่องหรือผมเนี่ย ไม่ได้เป็นคนรวยนะครับ ไม่ได้มีฐานะอะไรนะครับทำมาหาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะครับ แต่ผมเนี่ย แค่อยากให้พ่อแม่นี่สุขสบายเท่านั้นเองนะครับ อย่างทุเรียนเนี้ยเห็นมันมีเห็นพ่อเขากินอย่างเงี้ยผมก็มีความสุขนะครับที่จริงนี่ตัวเองก็อยากกินนะครับแต่ไม่กินดีกว่า ให้พ่อให้แม่กินดีกว่า ซื้อตรงนี้แล้วก็จะส่งไปที่ร้อยเอ็ดเลยเอาสัก ลูกละ3 กิโลกว่าอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็คือกะว่าไปถึงที่บ้านก็กินได้เลยนะครับ โอเคนะท่านนะ ส่วนขากลับเนี่ยก็คือออกจากนี่ทุ่มหนึ่งนะครับ ผมเคลียร์ราคาเงินให้เรียบร้อย ก็คือเงินเนี่ย น้องเขาจ่ายมาให้หมดแล้วนะครับเขาจ่ายมาให้หมดแล้วก็คือไม่ต้องจ่ายอีกนะครับ ก็คือให้เลยนะครับ ก็คือว่า เราเข้าใจกันแล้วนะครับ ก็คือไว้ใจกันแล้วนะครับ ก็คือน้องเขาก็ดูผมผมก็โอเคกับน้องเขานะครับ ก็คือพูดง่าย เราขอน้องเขาก็ไม่ว่านะครับ ขอให้ขอเขาขอให้บอกเขาอย่าไปแสดงกิริยาหรือว่าท่าทางความรู้สึกที่ไม่ดีต่อผู้โดยสารนะครับ เพราะผู้โดยสารก็คือผู้ให้นะครับ แล้วก็บริการด้วยใจนะครับ แล้วก็ ขอฝากส่งท้ายนิดนึงก็คือ อย่าไปคดไปโกงผู้โดยสารนะครับ ถ้าไม่มีหรืออะไรก็ขอเขาอย่างนี้แหละครับ ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องเอานะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าราคาเราคุยกันมาแล้วว่าในเกณฑ์ 4,000 บาทนะครับเขาให้ทิปมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ วันหน้าเขาจะได้ใช้บริการเราอีก หรือวันหน้าถ้าเราไปกดราคาเขาแบบ 4-5,000 ราคาเต็มอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากใช้บริการเราเขาก็ไม่อยากนั่งเรานะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็รับผู้โดยสารเนี่ย กินน้อยๆแต่กินนานๆนะครับ ก็ตามนั้นนะท่านนะ ก็ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านพี่ๆน้องๆที่ได้ เข้ามาแวะเวียนชมคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมยืนยันนะครับว่าคอนเทนต์คลิปของผมเนี่ย เป็นคลิปที่ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ก็จะเป็นคอนเทนต์จริงๆจากปฏิบัติการจริงอย่างนี้แหละครับ พูดสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ บางคลิปบางเจ้าเงี้ยช่องใหญ่ๆ YouTube ของเขาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคอนเทนต์นะผมเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์ในแนวตลกฮาๆหรือว่าการกินการอะไรเนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์หมด แต่สำหรับไทยแล้วมีความรู้สึกของผมเองนะ ผมพูดเล่นไม่ค่อยเป็นนะพูดตรงๆ ก็คือจริงก็คือพูดเรื่องจริงออกไปเลยตรงๆนะครับ ส่วนเล่นส่วนฮามันก็มีบางอย่างนะครับ เพราะว่าบางทีเราขับรถเนี่ยมันก็เครียด ก็อยากเอาความตลกฮาๆมาฝากพี่ๆน้องๆบ้างนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า 90% คลิปของแท็กซี่ไทยเนี่ยทำมาจากใจจริงแล้วก็ความรู้สึกจริงนะครับ รับส่งผู้โดยสารจริงหาเงินได้จริง วันไหนหาเงินได้ก็บอก วันไหนหาเงินไม่ได้ก็บอก วันไหนไม่พอค่างวด ผมก็บอกอย่างที่ผมที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมาไม่มีก็คือไม่มีนะครับ เพราะว่าไทยเนี่ย มันไม่มีคนมาช่วยอะไร เพราะว่าผมหัวเดียวกับเทียมรีบตัวคนเดียวนะครับ ก็หาเช้ากินค่ำนะครับอ่ะคุยกับท่านเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ เข้าไปตัวเมืองอีกรอบนะครับ เข้าไปดูทุเรียนนะไป ซื้อไปฝาก ท่านพ่อก่อนนะครับอย่างน้อยๆเงินถ้าจะให้มันก็ให้ได้นะครับ ถ้าให้แล้วเนี่ย ผมก็มองว่ามันไม่พอครับกลัวมันไม่พอค่างวด ทุเรียนเนี่ย400-500เนี่ยโอเค ให้เป็นเรื่องกินดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยมาดูกัน เดือนหน้าเนี่ยค่อยจะส่งให้แกนะครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะปกติเนี่ยผมจะส่งให้พ่อให้แม่ผมเนี่ย หลังจากจ่ายค่างวดแล้วเนี่ยก็ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ แต่เดือนก่อนผมไม่ได้ส่ง เดือนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ส่งอีก เพราะว่าผมเงินไม่พอหาเงินไม่ได้เดือนนี้นะครับ ถ้าผมไม่มีต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ผมจบเลยผมตรงๆผมหาเงินไม่ทันแน่นอน ค่างวดมันได้นะครับ ถ้าสิ้นเดือนมาเนี่ยมันต้องมีค่าบ้าน ค่าน้ำมันเครื่องจิปาถะเหมือนผมไปซ่อมกับเฮียเมื่อกี้นี่ผมก็หมดไป1,000 กว่าบาทนะครับค่าเบรกเอ่ย น้ำมันเครื่องเอ่ยอย่างนี้ก็1,000 กว่าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าวันหน้าเราซ่อมอีก นะครับ มันก็หลายๆอย่างนะครับฉะนั้นแล้วพี่ๆน้องๆถ้าจะดาวน์รถหรือซื้อรถเนี่ย ก็คำนวณเงินสำรองไว้ด้วยนะครับ อย่างแท็กซี่ไทยเนี่ย ถ้าวันหนึ่งหรือวันใดนะครับบอกง่ายๆก็คือบ้านนอกอยู่ดีมีแห้งนะครับ ผีไม่เข้าข้างเราอย่างเงี้ยอุบิเหตุขึ้นมาผมก็ซวยผมก็แย่นะครับ ก็คือพลาดก็คือพลาดเลยนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้มันเกิดจุดนั้นนะ เพราะว่าทุกคนต้องเคยเจอมาขับแท็กซี่เนี่ยนะครับ ผมว่าหลายคนนะที่เคยค้างค่าเช่าแล้วก็หนีไปขับอู่อื่นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใครนะผมพูดเล่น อันนี้ผมพูดจากที่ผมเคยเจอนะครับ ผมก็คงไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคนะท่านนะ คลิปนี้จันทบุรีนะครับ 4,800 บาทนะ 4,800 บาทเนี่ย ค่าแก๊สค่ากินตัดออกไปเลย1,000นะครับ ไปกลับเนี่ยแก๊สกับกินเนี่ย1,000ก็จะเหลืออยู่ 3,800 3,800ผมก็จะไปซื้อทุเรียนให้พ่อเนี่ย ประมาณ400-500นะครับ ก็เหลือแค่นั้นแหละนะครับอ้าวก็ยังดีนะครับ ส่วนมื้อเช้าเนี่ย ผมเอารถมาตี 5นะ ผมจะไม่ไล่ตัวนั้นนะ แล้วมาก่อนจะมารับน้องเขาเนี่ย ผมก็ได้เงินอยู่600 บาท 600 บาท ผมก็เติมแก๊สไปหมด เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เติมแก๊สนะครับ เมื่อวานไม่ได้เติมแก๊ส ก็ไปเติมแก๊สไป650 บาท ก็วิ่งจากโน่นมานี่ ก็คอยเอาเงินจากตัวเนี้ยขากลับไปเติม มันก็จะเป็นราคา ประมาณ700 บาทนั่นแหละนะครับ ดูบรรยากาศวันนี้น่าจะไม่ได้ปั่นแน่นอน เพราะว่า แถวจันทบุรีช่วงนี้มัน หน้าฝนมันชุ่มอยู่มันคงไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่มาครั้งก่อนนี่ปั่นแน่นอนเลย จนถึง ปั่นรอผู้โดยสารถึงทุ่มหนึ่งเลยนะครับ จากเที่ยงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ พี่ๆน้องๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมก็เคยเอาคลิปสุขภาพการออกกำลังกายมาฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ดูแลสุขภาพ หากินก็โดยสุจริตนะครับสำหรับผคลนะครับ ผู้โดยสารท่านใดที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับแท็กซี่หรือว่าอื่นๆก็สอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะมีเนื้อหาไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แท็กซี่ไทยด้วยนะครับ ผมก็จะได้เป็นกำลังใจเอาคอนเทนต์ต่างๆมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับ